โอ้โห เรียบร้อยครับ ยินดีด้วยนะครับ ทางด้านของซาดิโอมาเน่ครับ ซัดประตูชัยพาทีมชาติเซเนกัลครับ เฉือนอียิปต์ หนึ่งศูนย์ เข้าชิงแอฟคอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ได้คู่ชิงแล้วนะ โมร็อกโกกับทางเซเนกัลนะครับ ยินดีด้วยครับ ซาดิโอมาเน่ดาวซันโวตลอดกาลของทีมชาติเซเนกัลครับ ยิงท้ายเกมครับ ช่วยให้ทีมเนี่ยเฉือนทีมชาติอียิปต์ของโมซาลาห์ไป หนึ่งศูนย์ เข้ารอบชิงชนะเลิศแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเป็นที่เรียบร้อย รอบตัดเชือกวันพุธที่ผ่านมาครับเสมอไร้สกอร์จนนาที เจ็ดสิบแปด มาเน่เนี่ยเก็บบอลยิงเรียดหน้าเขตโทษพุ่งเสียบเสาอย่างเฉียบคม เป็นประตูตัดสินเกมให้เซเนกัลครับ ถือว่าได้เฮกันยกใหญ่ คาลิดูคูลิบารีเซนเตอร์กัปตันทีมชาติเซเนกัลเจ็บโดนเปลี่ยนออกกลางครึ่งแรกนะแต่อียิปต์ซึ่งมีสตาร์ทั้งโมซาลาห์แล้วก็โอมามามูชไม่สามารถเจาะเข้าไปยิงประตูใส่โกของอ่าเซเนกัลอย่างเอดูอาร์เมนดี้ได้ เซเนกัลครับเข้าชิงถ้วยใหญ่ทวีปเป็นครั้งที่สี่ในประวัติศาสตร์โดยก่อนหน้านี้เคยทำไว้ในปี สองพันสอง สองพันสิบเก้า แล้วก็ก้าวไปถึงแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทีมของกุนซืออย่างปาเป้เทียวนะครับยังมีดาวดังอย่างนิโคลัสแจ็กสัน อิสเมลาซา อิลิอิลิมันเอนดิยา แล้วก็กรานาเกนะครับเตรียมเจอผู้ชนะอย่างโมราโกโมร็อกโกนะครับ ประเทศเจ้าภาพครับ ที่เฉือนทางด้านของทีมชาติไนจีเรียแบบ มาแบบสุดมันกับลูกจุดโทษนะครับ ฝั่งอียิปต์ภายใต้โค้ชอย่างฮัสฮอซัมฮัสซานนะครับเจ้าของสถิติแชมป์สูงสุดประจำรายการนี้เจ็ดสมัยแต่ไม่เคยได้อีกเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบ ยังมีลุ้นแก้ตัวในรอบชิงอันดับสามนะครับ ส่วนทีมชาติโมร็อกโกนะครับโอ้โห ถือว่าโบโน่เนี่ยสองเซฟนะโมร็อกโกดวลเป้าดับไนจีเรียลิ้วเข้าชิงแอฟคอนนะครับ ทีมชาติโมร็อกโกประเทศเจ้าภาพเสมอในเวลา ศูนย์ศูนย์ แล้วดวลจุดโทษได้ยาซินโบโน่ครับโกจอมหนึบทำสองเซฟชนะไนจีเรีย สี่สอง เข้าชิงแอฟริกาครับออฟเนชั่นไปเจอกับเซเนกัลนะครับ รอบตัดเชือกวันพุธที่ผ่านมาโมร็อกโกมีดาวซัลโวรายการอย่างบราฮิมดิอาซครับไม่สามารถผลิตสกอร์ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเช่นเดียวกับไนจีเรียซึ่งนำโดยวิกเตอร์โอซิมเฮนหัวหอกตัวเก่งนะครับการดวลจุดโทษครับโบโน่เซฟลูกยิงของซามู ชุกูเซ่แล้วก็บรูโน่ออนเยมาเอซี่นะฮะที่เพื่อนร่วมทีมอย่างฮัมซาอิกามันนะครับสังหารไม่ผ่านสแตลินเอ็นวาบารีนะฮะด่านของไนจีเรียอย่างไรก็ตามครับคนที่เหลือของโมร็อกโกทั้งนิวเอ็นไอนาอุยแล้วก็ทางด้านของเบนซาเกียแล้วก็อาชูราพากิมีต่างยิงไม่พลาดก่อนที่ยูเซฟเอ็นเนซิรีครับปิดบัญชีโมร็อกโกครับภายใต้การคุมทีมของวลิดเรการกีครับได้เข้าชิงเป็นครั้งที่สามในประวัติศาสตร์โดยก่อนหน้านี้เคยคว้าถ้วยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก แล้วก็จบรองแชมป์ปี สองพัน สี่ ฝั่งไนจีเรียแชมป์สามสมัยซึ่งเคยเข้าชิงมาแปดนัดรวมถึงทัวร์นาเมนต์ครั้งก่อนครับยังต้องรอคอยการขึ้นครองบัลลังก์ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ต่อไป ทีมของโค้ชอย่างเอริกเชลส์นะครับแล้วก็สไตล์อย่างอาเดโมลาลุกแมนอเล็กซ์อิโวบี้คานวินบาซี่ยังได้แก้ตัวชิงอันดับสามพบกับอียิปต์นะที่เพิ่งแพ้เซเนกัลมา หนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้โหนั่นฮะไปชิงที่สามกันสำหรับ ทีมชาติไนจีเรียแล้วก็อียิปต์นะครับส่วนทางด้านของ โมร็อกโกจะต้องไปชิงอันดับหนึ่งกับเซเนกัลนะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยวันอาทิตย์นะครับมันหยดติ่งแน่นอนนะฮะ